นไทยเป็นคน
ถูกต้อง
ส่งแพทย์มานะคะ เป็นหมอนวดที่มีคุณภาพนะคะ ฝีมือเรียกว่าระดับ
โอเค
อะไรคะ
five kilo one hundred five kilo one hundred average one kilo twenty บาท เอาเอา
ไม่ใช่ค่ะ
five kilo two hundred
ห้าถุงสองร้อย
ห้าถุงสองร้อยห้าถุงสองร้อย
ถุงสองร้อย
เออเอามา ห้าถุงสองร้อย
ห้าถุงสองร้อยค่ะการ
ตก มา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 
การเงินสแกนเองนะคะ
การเงินมา
การเงินรับเงินสองร้อยบาทต่อห้าถุงค่ะ
สองร้อยไปเลยนะคุณได้คุณได้กิโลห้ากิโลเลยนะ
ค่ะ
อ่า จ่ายตังค์แล้ว โอเคอ่ะคุณแล้วรองเท้า
คนซื้อคนขายก็อยู่กันแถวนี้นะคะอ่ะ
ครับ ห้าถุงสองร้อยห้าถุงสองร้อยครับห้ากิโลสองร้อยมาอันนี้เป็นข้าวอย่างดีเลยครับเป็นข้าวหอมมะลิเลยครับต้นฤดูนะครับจากร้อยเอ็ดนะอันนี้เป็นถุงแพ็คละหนึ่งกิโล มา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 เลยครับ
เรียกว่าข้าวคุณภาพนะคะเอาไปทานข้าวต้มก็ได้นะคะ
ครับ
หอมกลุ่นทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ถูกต้องมาเลยครับ มาเลยครับตอนนี้ฮะ
อ่ะอย่าลังเลใจอย่าลังเลใจนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
เอามีรองเท้าด้วยนะแม่เดี๋ยวมีรองเท้าขายด้วยนะสามคู่ร้อยนะถ้าเป็นของเด็กเนี่ยจะเป็นสี่คู่ร้อยนะ อ่ะแม่มาดูเลยแม่จ๋าดูเลยครับ
อ้าวพอทานข้าวเสร็จก็ต้องมียาสีฟันสิคะยาสีฟัน
แถมแถมด้วยยาสีฟันมายาสีฟันก็มีมานกไทยมา
ยาสีฟันนกไทยค่ะ
นกไทยมากล่องเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่เราขายเพียงเก้าสิบบาทยังไม่พอ
เก้าสิบบาท
ยังไม่พอค่ะ
เรามีหลอดเล็กให้ด้วย
ฟรีค่ะหลอดเล็กนี้
อ่า
อ่ายี่สิบห้าบาทไม่ขายนะคะ
ครับ
แล้วก็เราแถมให้ฟรี
ซื้อใหญ่แถมเล็ก
ซื้อใหญ่แถมเล็กเก้าสิบบาทรับไปเลยนะคะ
ครับ โอเค
คุณพ่อค่ะคุณพ่อซื้อข้าวสารแล้วยาสีฟันนี่ค่ะ
มาเลยใครที่เพิ่งมาตรงนี้แวะตรงนี้ก่อนสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นะจ๊ะเราช่วยกันนะครับเพื่อเอารายได้เนี่ยเข้าสภากาชาดไทยวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
นกไทย จากร้อยเจ็ดสิบห้าบาท มาเลยค่ะ
มา
ห้าถุง กิโลนี้เราขายเพียงสองร้อยบาทห้ากิโลค่ะ
ห้าโลสองร้อย
ข้าวหอมมะลิจ้าหอมมะลิจ้าห้าถุงสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
มามามา ครับ
อ๋อ
มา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 เราแพ็ครอแล้วเราแพ็ครอแล้วเอาพ่อจ๋าแม่จ๋า
อย่าลังเลใจนะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ๊สั่งลุยเจ๊สั่งลุยเลยนะคะ
พ่อจ๋าแม่จ๋ามาแล้วรีบเลยนะฮะห้าถุงสองร้อยนะครับ เอากี่ถุงครับ อ่ะแถม
อ๋อ
ซื้อใหญ่แถมเล็ก
อันนี้คนสวยมาซื้อคุณวุฒิใจอ่อนก็เลยให้อีกหลอดหนึ่งอ๋อ
โอ้โห
คนสวยมาซื้อค่ะ อ่ะตอนนี้นะคะที่ผ่านมานะคะ
ครับ
จะเห็นว่า
ซื้อใหญ่แถมเล็กมาเลยจ้ารองเท้าเราก็มีนะแบรนด์แพนนะแพนนี่คือแบรนด์ชื่อดังนะสามคู่ร้อยตกคู่ละสามสิบกว่าบาทถ้าเป็นของเด็กเล็กเนี่ยนะเรามีสี่คู่ร้อยตกคู่ละยี่สิบห้าบาทรายได้ทั้งหมดหักค่าใช้จ่ายเข้าสภากาชาดไทยหมดเลยมาหมดแล้วหมดเร็วสุดท้ายแล้วเราเหลือเวลาเขาดาวเหลือไม่ถึง สองสาม ชั่วโมงเราหมดเวลากับวันนี้กับกิจกรรมในปีนี้นะรออีกทีปีหน้าเราอย่ารอเลยนะฮะมาเลยครับ ข้าวเราก็มีนะ ห้าถุงสองร้อยนะครับเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีอ่าข้าวหอมมะลิอย่างดีแบรนด์ข้าวเกิดบุญนะห้าถุงสองร้อยนะครับมาเลยนะครับเอากลับไปเลยนะเท่ากับว่าซื้อสี่แถมไปหนึ่งตกถุงหนึ่งเนี่ย ไม่กี่บาทเองอ่า รองเท้าเราก็มีนะเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลยตรงนี้นะครับแบรนด์แพงนะเรามีหลายทรงมีหลายแบบนะครับให้ทุกคนได้เลือกกันนะครับ
อ้าวรองเท้าแล้วก็ข้าวล่ะคะข้าวยังอยู่ไหมคะข้าว
ข้าว ยังอยู่ครับห้าถุงสองร้อยครับ
เรียกว่ากิโลหนึ่งเนี่ยความจริงแล้วเราขายสี่ถุงสองร้อย
ครับ
แต่วันแรกเลยนะคะขายถุงเดียวเจ็ดสิบห้าบาทมา
โอ้โห
ขายอยู่ตั้งแต่วันแรกนะคะ
วันแรกจนวันนี้
วัน
ท้ายแล้วนะ
นี้วันสุดท้ายเราลดสี่ถุง
ครับ
สองร้อยบาทยังไม่พออีก
อ่ะ
แถมไปอีกห้าถุงสองร้อยบาทไม่มีแล้วนะคะที่นี่ร้านสภาสตรีแห่งชาติเป็นร้านช่วยเศรษฐกิจค่ะ
นี่ ครับ ฝากด้วยนะฮะฝากด้วยนะครับใครที่กำลังกลับบ้านอ่าซื้อของเต็มเต็มมือเลยนะพี่ซื้อข้าวไปด้วยไหมเอาห้าโลไหมสองร้อยบาท
สวัสดีค่ะดรนกดรเมตตาเจียมดำเนินกิจสวัสดีค่ะ
นี่ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะ ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะ
เดี๋ยวขออนุญาตคุณนี่แนะนำนี่มาเป็นผู้อำนวยการมาจาก
ครับ สวัสดีครับ
ภาคใต้นะคะของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคค่ะนะคะ
โอ้ว้าว นี่โอ้โหถือว่ามาช่วยกันจริงๆนะครับในนามของสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะนาทีทองนาทีถูกเรายังคงอยู่ที่การขายข้าวสารนะคะ
อ่า ครับครับผม
สี่ถุงร้อยค่ะไอ้ไม่ใช่สี่ถุงสองร้อยบาทแต่ว่าเรามีแถมอีก
ครับ วันนี้ เป็นหนึ่งถุงเป็นห้าถุง
ห้าถุงราคาเพียง
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะสองร้อยบาทค่ะ
ครับ อ่า
เอาให้ว่องให้ไวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะให้ว่องให้ไวค่ะช่วงนี้ใกล้หมดแล้วนะคะข้าวสารที่ว่านี้นะคะเป็นข้าวสารเกิดบุญนะคะ
ครับ
ราคาเจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลแต่วันนี้เราขายเพียง
อ่า
สี่ถุงสองร้อยบาทและแถมไปอีก
ตกถุงหนึ่งเนี่ย สี่สิบบาทเองนะ
โอ้โหไม่มีแล้วนะคะ
เราประหยัดไปเนี่ยเยอะมาก
เป็นข้าวใหม่จริงๆนะคะ
ครับครับ
ซื้อไปเพียงคุณจะติดใจโอ้จะกลับมาซื้ออีกไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
ไม่มีแล้วนะคะดังนั้นนะคะอย่าลังเลอย่าลังเลใจอย่าลังเลใจนะคะ
กิน ข้าวหอมมะลิดีๆนะมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ยันทุก บี อ่ะ
ค่ะ
อ่านะครับช่วยกันเลย
แล้วก็ช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมที่ติดตามกับทางสื่อมวลชนของ
ครับ
Postup News ใช่ไหมคะก็ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สดผ่านเว็บไซต์ของสภาสตรีนะคะวันนี้เปลี่ยนเป็นไลฟ์สดทาง
ครับ โอ้ ครับ
ทาง
ช่องอะไรนะฮะช่องอะไรนะ
Postup News ค่ะนะคะ
Close Up New อ่า
อยู่กับเรามาตั้งแต่เย็นแล้วค่ะเอาซื้อข้าวสารเปล่าคะลูก
ยาสีฟัน
ยาสีฟั
แล้วหนูมีแปรงหรือยังคะ
น อ๋อ
แต่ว่าพี่มีแปรงนำเหนอน้องเลยอันนี้
แล้วก็
มีแล้วมีอีกก็ได้
พี่วุฒิอุตส่าห์กระซิบแล้วนะ
แปรงเราจะไม่สามารถใช้ไปได้ตลอดแปรงเนี่ยหกเดือนต้องเปลี่ยนทีนะรู้เปล่าอันเนี้ยสามแพ็คนะห้าร้อยห้าสิบบาทโอเคไหม
ราคาถูก อ่า ฮะ ไม่ใช่นะคะ
ไอ้อันละห้าสิบบาทแพ็คละห้าสิบบาทสามอันห้าสิบพี่พูดผิด
อ่ะเปลี่ยนเป็นสามแพ็คเหรอคะ
เห็นเห็นเห็นน้องเขาสวย
สองแพ็คร้อย
สองแพ็คร้อยก็อันละก็แพ็คละอ้าว
คุณวุฒิพอเจอคนสวยพูดไม่ถูกพูดไม่ถูกไม่ถูกเลยนะคะ
พูดเลยฮะ
อ่า
โอเคฮะ
อ้าวเดี๋ยวน้องต้องมาเป็นคณะนะคะมามาเต้นโชว์ให้พี่ดูนิดนึงหน้าร้าน
น้องก็อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ค่ะตอนนี้นะคะ
โอเค
อ่าตอนนี้มีมีอาหารนะคะมีก๋วยเตี๋ยวมีผัดพริกไทยอ่าเดี๋ยวก็อันนี้ส่งให้เอาคุณดรนกมาคุยกับเรานิดนึง ค่ะช่วงนี้นะคะข้าวสารของเรานะคะถูกมากเลยถูกมากจริงๆนะคะกิโลละ เจ็ดสิบห้าบาทเราไม่ขายแต่ว่าเราขายเพียงสี่ถุงสองร้อยบาทสองร้อยบาทแถมอีกถุงหนึ่งเป็นห้าร้อยบาทนะคะถูกมากๆเลยตรงนี้ซื้อกันไปยังคะยังไม่ให้ซื้อค่ะเราให้กับประชาชนนะคะให้กับประชาชนค่ะ ค่ะช่วงนี้รองเท้าเรายังขายอยู่นะคะ ของเด็กๆขายยังไงคะรองเท้าเด็กๆรองเท้าเด็กๆสามคู่ร้อยเหรอคะหรือสี่คู่ร้อยคะสี่คู่ร้อยแล้วรองเท้าผู้ใหญ่ขายเท่าไหร่คะรองเท้าแพรนสองคู่ร้อยนะคะสองสามคู่ อ๋อค่ะเรียกว่ามีหลายระดับมาเลือกกันได้เลยนะคะ อ้าว หลังจากที่ซื้อสินค้าแล้วนะคะก็จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้น ค่ะในช่วงนี้นะคะสวัสดีค่ะท่านดรนก เจียมดำเนินกิจนะคะก็เป็นกรรมการในฝ่ายประจำพันธ์ของเราด้วยนะคะก็มาช่วยขอเสียงอีกไมค์หนึ่งให้ด้วยค่ะขออีกไมค์หนึ่งนะคะ ค่ะ
ค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมอุดหนุนกันนะคะข้าวเกิดบุญนะคะข้าวเกิดบุญเนี่ยนะคะท่านได้ซื้อไปแล้วก็จะได้ช่วยชาวนากลุ่มเล็กๆอ่ะนะคะที่มีฐานะยากจนอ่ะนะคะเอ่อได้ช่วยกาชาดแล้วยังได้ช่วยชาวนาอีกด้วยนะคะวันนี้ข้าวราคาถูกมากเลยนะคะ
อ้าวจากจังหวัดไหนคะชาวนาจากจังหวัดไหนคะร้อยเอ็ดค่ะจากทุ่งกุลาร้องไห้นะคะค่ะต่อเลยค่ะ
ค่ะข้าวสารของเรานะคะจากทุ่งกุลานะคะแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจอย่างดีนะคะซีลแบบสุญญากาศนะคะเก็บไว้ได้นานนะคะเกรดคือสินค้านี้นะคะเป็นข้าวส่งออกนะคะค่ะแต่ว่าท่านซื้อนะคะได้ช่วยเหลือชาวนานะคะค่ะแล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับกาชาดด้วยนะคะเพียงราคานะคะ อ่าสี่ถุง
ขณะนี้เราขายถึงสี่ถุงสองร้อยแถม
สองร้อยแถมอีกหนึ่งถุงค่ะ
เป็นห้าถุงค่ะเป็นห้าถุงนะคะ
ห้าถุงสองร้อยนะคะ ค่ะ
ที่ร้านสภาสตรีช่วยเศรษฐกิจนะคะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะดรนกก็มาช่วยขายกับเราก็ช่วยกันนะคะเอาใครซื้อบ้างยกมือขึ้นเดี๋ยวจะหมดแล้วนะคะค่ะไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะคะเรียนเชิญค่ะต่อคิวกันมาเลยนะคะเขาพอ อ๋อรู้สึกว่าสินค้าของเรานะคะตอนนี้นะคะขายดีมากเลยนะคะยาสีฟันเราก็มีนะคะยาสีฟันนะคะยาสีฟันจะเห็นว่า Impact Impact Cost นะคะเราขาย เจ็ดสิบห้า บาทแต่ตอนนี้เราขายเพียง แพ็คละ ห้าสิบ บาท สองแพ็คหนึ่งร้อยบาทค่ะถูกที่สุดแล้วนะคะถูกมากๆเลยค่ะสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะรองเท้าเราก็เห็นค่ะดรนกรองเท้าถูกมากเลย
ค่ะ
รองเท้าของผู้ใหญ่ แต่ข้างบนนี้นะคะเป็นเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะขายเอ่อหนึ่งร้อยบาทข้างบนขายหนึ่งร้อยบาทนะคะข้างล่างรองเท้าผู้ใหญ่สามคู่ร้อยเด็กๆก็สี่คู่ร้อยค่ะ เข้ามาเลือกกันได้เลยนะคะเข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะโอ้อากาศเย็นฉ่ำเลยนะคะวันนี้ค่ะที่สวนลุมพินีแห่งนี้นะคะแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ร้านสภาสตรีแห่งชาตินะคะร้านสภาสตรีช่วยเศรษฐกิจค่ะท่านที่ผ่านไปผ่านมาค่ะช่วงเวลาอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมีการจับฉลากนะคะจากหางบัตรของท่าน จากหางบัตรของท่านนะคะ ค่ะในประมาณเวลาทุ่มหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมอบโชคให้ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะลุ้นกันไปนะคะท่านจะได้รางวัลจากตรงนี้ไปเป็นเรียกว่าโชคสองชั้นเลยนะคะไม่ใช่คุณครูกิ๊กหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ น้องบัลเล่มาตรงนี้กันแล้วว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวจะมาโชว์น้องบัลเล่กันตรงนี้นะคะ คุณครูกิ๊กมาแล้วค่ะ อาจารย์สอนบัลเล่นะคะจะไปที่เวทีกลางค่ะ จะมาโชว์ที่นี่หนึ่งเพลงเหรอคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วแวะมาหานะคะคุณครูขอเสียงปรบมือต้อนรับสวัสดีค่ะลูกโอ้ยสวัสดีค่ะพี่หน่อยค่ะเห็นไหมพี่หน่อยคะคุณครูกิ๊กก็จะนำเด็กๆมา เดี๋ยวอีกสักครู่จะหลังจากที่โชว์แล้วจะมากลับมาโชว์ที่นี่ค่ะ อาอาเรียนเชิญพี่หน่อยมายืนถ่ายรูปก่อนนะคะท่านรองท่านกับกรรมการบริการท่านกรรมการท่านประธานบริหารถ่ายรูปกับเด็กๆของเราหน่อยนะคะหรือจะข้างหน้าข้างบนข้างล่างค่ะข้างล่างมาถ่ายข้างล่างด้วยกันนะคะ
ถ่ายรูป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 หน่อย
ชื่อคณะอาจารย์กิ๊กขาชื่อคณะอะไรคะ Dance Dance อ๋อค่ะ ค่ะในช่วงนี้นะคะ
นี่มายืนถ่ายกับพี่หยก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวส่งไมค์ให้คุณครูกิ๊ก อ่ะอาจารย์กิ๊ก
อ่ะเด็กๆค่ะเด็กๆ สวัสดีเป็นคนไทยสวัสดีสวยๆ Maya can you do สวัสดีค่ะ You have been in the soldier booth last two days, right? Okay, you learn the Thai cultures. Okay เดี๋ยวขอให้ อยู่ตรงกลางค่ะเดี๋ยวกิ๊บอยู่ริมให้ค่ะ
อ่ะคุณครูกิฟขาแต่คุณโปรดโปรดสังเกตข้างบนแล้วก็สวัสดีสวยงาม
เราต้องให้มาเรียนที่สภาสตรีค่ะเด็กๆ โอเคนะลูก พร้อมยังคะ
คุณคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านผู้บริหารโปรดสวัสดีเหมือนเด็กๆด้วยค่ะ สวัสดีสวยๆนะคะ ค้างไว้ค่ะ
น้องทานยิ้มหน่อย
อย่าลืมข้างบนด้วยนะคะ
เรียนเชิญเวทีกลางทุ่มครึ่งค่ะ ยังมีตักลอง
เนื่องจากช่วงนี้ก็มีสื่อมวลชนอยู่กับเราด้วยนะคะ ก็ได้บันทึกภาพไปนะคะจาก Postup News ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นแฟนคลับของ Postup News นะคะ วันนี้คืนนี้ยังมีเวลาอยู่นะคะ ที่แวะมาที่ร้านสภาสตรีแห่งชาตินะคะ ในงานกาชาดของวันนี้นะคะ ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ สินค้าเรายังคงมีอยู่นะคะข้าวสารค่ะข้าวสารนะคะ น้องดรนกค่ะอย่าลืมเอาของไปนะคะ แวะเอาของไปก่อนค่ะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เอ้า คุณไก่ค่ะ คุณไก่วันนี้จะมีอะไรมานะคะยาสีฟันอะไรขึ้นมาโฆษณาได้เลยค่ะ ขึ้นมาโฆษณาก่อนเลยได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเราสามารถยกคุณลิซ่ามาวางข้างบนได้ค่ะ
เด็ก กระจายไปโน่นเลยนี่กระตรงนู้นกระจายไปโน่นนี่ โอเคแค่นี้ปิดรับแล้วอ่ะ
This camera, this, this, this camera, this camera, this camera, yeah, yeah, good, good, good. This camera, this camera.
อ่าเด็กๆมองตรงกลางลูก
อ๋อเดี๋ยวจะขอเรียนก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อีกสักครู่เออขอขอขอเสียงลงก่อนค่ะ อีกสักครู่นะคะ ยาสีฟันเดนซิสเต้นะคะ ซึ่งมีพรีเซนเตอร์นะคะ เป็นน้องลิซ่านะอามาอยู่ไหนแล้วคะ ค่ะ ไมโครโฟนอยู่ไหนคะ ขอบพระคุณค่ะ นี่ค่ะ ก็เรียกว่าพรีเซนเตอร์ของโฆษณาเดนซิเต้นี่นะคะ ทราบไหมคะว่าพรีเซนเตอร์เท่าไหร่ค่ะร้อยห้าสิบล้านนะคะ สินค้านี้ไปทั่วประเทศแต่ว่า
อย่า อย่าเสียงอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เจ้าของเขาบอกได้เขาบอกได้ค่ะเขาพิมพ์เข้ามาบอกแล้วนะคะ
ใช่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 
แล้วก็ยาสีฟันที่จะมาแจกนี่นะคะ มูลค่าห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
อ่าห้าสิบบาทเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ประมาณสักสองทุ่มนะคะ จะมียาสีฟันเดนซิเต้นะคะมาแจกให้
ค่ะค่ะ เจนทิปเต้แม็กซ์นะคะมาแจกค่ะ
เพียงแต่เราจะสแกนนิดนึงเพื่อที่จะขอเป็นแฟนคลับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ติดตามนะคะเพราะเราจะมีมาแจกให้ทุกๆปีเลยนะตอนนี้ค่ะ
อ่า ยาสีฟันเดนทิสเต้แม็กนะคะเขามีวิธีการแปรงเขาเรียกว่ายาสีฟันแห้ง พี่ไก่เขาเรียกว่ายาสีฟันแห้งค่ะเราก็ อาจจะแปรงถึงสองครั้งครั้งที่หนึ่งก็ล้างเศษอาหารออกครั้งที่สองนะคะก็อมเอาไว้กลั้วคอเอาไว้สักสิบห้านาทีนะคะฟันเลอสดชื่นแล้วก็เคลือบฟันนะคะรักษารากฟันด้วยค่ะแล้วก็มีหลายคนบอกไม่ต้องบอกเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับใช้อยู่แล้วนะคะหลอดเดียวก็เกือบจะสามสี่ร้อยบาทนะคะค่ะดังนั้นอีกสักครู่เดี๋ยวเราก็จะได้
ใช่ค่ะใช่
เอ่อมาพบกันที่หน้าร้านของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะมารับยาสีฟันฟรีๆกันไปแล้วก็เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณไก่ซื้อสินค้าแล้วยังเพราะว่าจะต้องลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะตอนนั้นนะคะในช่วงนี้ก็ขอให้เอ่อ
ข้าวสารไหมคะ
เดี๋ยวตอนนี้ ข้าวสารตอนนี้ห้าถุงสองร้อยสองร้อยบาทนะคะ
ห้าถุงร้อย ห้าถุงสองร้อยค่ะห้าถุงสองร้อย
ค่ะแล้วก็สำหรับช่วงนาทีทองดีๆอย่างนี้นะคะ
ห้าถุงสองร้อยค่ะ
ก็ โอเคค่ะ
ซื้อไม่ได้นะคะสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะคะตอนนี้นะคะบูธสภาสตรีนะคะนำสินค้าดีมีคุณภาพมาจำหน่ายนะคะค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะคะเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะคะค่ะเรียนเชิญทุกท่านคะราคาแบบนี้หาไม่ได้มีที่เดียวค่ะที่สภาสตรีแห่งชาติเท่านั้นนะคะค่ะข้าวสาร เอาค่ะโอเคได้ได้จัดไป อุ้ย ข้าวสารห้าห้าถุงนะคะสองร้อยบาทค่ะ แล้วก็เป็นข้าวคุณภาพดีมากๆนะคะค่ะข้าวหอมมะลินะคะ ปีนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลังเลใจค่ะ ทุกๆท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะท่านโชคดีแล้วค่ะที่เดินผ่านบูธสภาสตรีของเรานะคะวันนี้เรามีจำหน่ายข้าวสารห้าถุงสองร้อยใกล้หมดแล้วนะคะใกล้หมดแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ซื้อสินค้ากับเราขอคูปองนะคะ เพื่อที่จะ เขียนชื่อที่อยู่เราจะแจกตอนนี้เราจะแจกอะไรคะเรามีของสมนาคุณนะคะ ที่จะแจกให้กับท่านตอนหนึ่งทุ่ม